ครับสวัสดีครับแฟนๆ YouTube ช่องผอ.เผิ่งนะครับ มื้อนี้นะครับ ได้มาทำอาหารเที่ยงนะครับให้ เพื่อนนะครับพ่อใหญ่อ้วนขี้โผใหญ่ผู้ให้ใหญ่ขี้โผหลาย นะครับ ผู้ขายพะเนียดทั่วโลกนี่นะครับ นัดกันกินข้าวเที่ยงนะครับผอ.เผิ่งก็ได้มาโชว์ในการเฮ็ดลาบสไตล์ผอ.เผิ่งนะครับ
แม่นบ่แซ่บบ่ล่ะ
บ่ต้องห่วงครับได้เรียกหัดจานนะครับ อุปกรณ์ของเขานะครับเนื้อสดๆบ่ต้องเอาหลายดอกครับเอาจะเครื่องโลพ่อกินสามคน
อืมอืม
บ่หมดนะครับ
อืม
เนื้อไม่ไม่เนื้องัว ครับเบิ่งเอาครับ แดงจึงครึ่งนะครับโอ้โหเพีย ตับเลือด เลือดนะครับอุปกรณ์นะครับ
เครื่องปรุงบ่ครับ
เครื่องปรุงนะครับ พริกแห้ง นะครับ พริกพริกพริกขั่วนะครับ
พริกป่น
พริกป่นนะครับ ข้าวคั่วใหม่ๆ เกลือไอโอดีนนิดนึงนะครับ ผง
อืม
ผงแซ่บนะครับ
ผงนัวผงนัว
เออผงนัวผงนัว <laughs> อ้าวผักครับมีอย่างนี้ครับผักหอม ผัก
ผักชี
เอ่อ ผักชีนะครับใบมะกรูดมะนาวนะครับ พร้อมแล้วนะครับดูนะครับ พ่อเผืองกสิมา เอาลาบแบบสไตล์พ่อเผืองนะครับเฮาช่วงช่วงนี้นะครับเวลามันต้องรวดเร็ว ที่ไปเสียเวลาในการฟักกับค่อนข้างที่จะ กะกะกับมันอยากสาจังน้อยนะครับเฮาก็เอาแบบสไตล์พ่อเผืองเลยครับ ซอยนะครับซอยออกให้บางๆนะครับเด้อ บางๆนะครับซอยออกบางๆ นะครับซอยบางๆนะครับ ขางัวเนี่ยเป็น ขวัญใจของอีสานเลยนะครับ คนอีสานคันว่ากินเนื้อเนี่ยก็แสดงว่า เป็นคนที่ละเอียดพอสมควรนะครับมีงานมีการขางัวตัวหนึ่งนะครับ ส่วนมากก็สิใส่แบบนี้นะครับ <laughs> งัวตัวเดียวแล้วเลยนะครับทั้งลาบทั้งต้มนะครับโดยเฉพาะบุญแอวนะครับมักจะใส่
แม่นหยังครับบุญเดียว
เอา งานแต่งงานครับ <laughs>
โอ้ก็ว่าแน่ผมบ่ฮู้เนาะ
เดี๋ยววัน <laughs> ไปก่อนนะเราบุญแอวนะครับ
อืมบ่ฮู้ครับ
บุญแอวนะครับเป็นบุญมงคลนะครับส่วนมากก็ดีขางัวครับ
บ่ฮู้ครับ
พอกันกินเนื้อเข้าไปแล้วก็แข็งแรงนะครับโดยเฉพาะปกตินะครับไว้ทำงานนะครับพอได้ใส่เข้าไปนี่ โอ้แข็ง
คือตอนงามแท้
ตอนก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับเฮาบ่ต้องเฮ็ดตอนใหญ่นะครับเพราะอายุหลายมาแล้วเขียวบ่ดีนะครับ
บ่
เอาไอ้สีบางๆจังหน่อยนะครับ เนี่ยงัวซอยออกมา
ซื้อมาแต่ไสครับเนื้องัว
เนื้องัวซื้อมาตัด อ่าบ้านสวนกล้วยนะครับตำบลหนองเด็กอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับเนื้องัว
อ๋อ เพิ่นมีขายเนื้อบ่
ขายเนื้อครับมีเขียงสองเขียงนะครับ
ก็โฆษณาให้เพิ่นนำแหน่
กะ มีเขียงของเสียชิดกับของอ่าพี่สมมาตรนะครับ ราคาก็อยู่ราคา เดี๋ยวนี้ก็สามร้อยนะครับเด้อพี่น้องนะครับของภาคอีสานนะครับพี่น้องที่อยู่กรุงเทพครับราคาเนื้องัวก็อยู่ประมาณสามร้อยนะครับ อ่าช่วงนี้ตลาดของงัวงัวเนื้อกำลังวิ่งนะครับแต่ว่า อ่า งัว งัวขุนเนี่ยกำลังบิ่งแต่ว่างัวเนื้อ ขาเนื้อก็กิโลละสามร้อยครับเขาก็มา ครับบ่ยากนะครับวิธีการคำนวณนะครับสามคนนี่กินครึ่งโลบ่หมดครับโลหนึ่งกินประมาณแปดคนพอดี
อืม
นะครับบ่มีเหลือนะครับคันซื้อมาหลายมันมันเหลือหลายนะครับ อ้าวกินซ้ำนี่นะครับ
เอาอีกเอาอีก
นี่เลยครับเอาไม่ว่าเราเราย่านเอาผมย่านกินบ่หมดนะครับ
เออเอาหมดนั่นแหละเว้ย อืมเฮ้ย
มา
เอาหมดเลยเว้ยมันจังคักแท้
พอเผิงก็ที่พยายามที่เอาออกไว้ครับพยายามซอยครับให้ตอนหน่อยๆครับ
อย่าใส่ให้มันเหลือเถอะเว้ย
เอาให้มันเหลือเนาะเอาขันมันเหลือแทงว่าของบ่แซ่บนะครับ
บ่ อืม
คนอีสานเฮาเนี่ยครับมักกินเหลือเกินนะครับกินเนื้อ เพราะว่ากินมาตั้งแต่พ่อตั้งแม่นะครับ โดยเฉพาะเนื้อวัวคนอีสานกินเนื้อวัวคนเหนือกิน เนื้อควายครับ
อ๋อ
<laughs> คนละแบบด้วยครับอืม อ่า มีงานต่างๆเนี่ยครับส่วนมากจะกินเนื้อวัวนะครับ อันมีงานกินเนื้อวัวเนี่ยบ่ถือว่าบ่แม่นธรรมดาเด้ครับถือว่า
งานใหญ่เติบ
ถือว่างานไงเติบมาคนคนที่จัดงานมีดีกรีเติบนะครับคันกินเนื้อหมูก็คนผู้ไปร่วมงานก็ว่าโอ้ยว่าเด้ ผู้ลางคนร้อยเอาดึงซองเอาอีกเด้บาดนี่ซองใส่มาหลายๆดึงออกคันเนื้องัวนี่เพิ่มซองเข้าไป
แสดงว่าคนจัด
นะครับเป็นจังซั่นนะครับคนอีสานนะครับ <laughs> แม่นแท้ได้กินตับอีก
อืม
จากห้าร้อยเอาเพิ่มไปอีกสอง
เออ
ดึงเข้าไปอีกนะครับด้วยความพอใจ เป็นจังซั่นนะครับ เนื้องัวนะครับกินแบบง่ายๆนะครับแต่ว่าเฮาก็คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ความมั่นใจของเขียงครับเขียงสะอาดนะครับเขียงมาตรฐานเฮาตรวจอยู่ตลอดนะครับ สำหรับเนื้อดิบนี่เนื้อนี่เฮาก็ได้กินอยู่แบบสองแบบนะครับ คนอีสานเนี่ยมากินเนื้อดิบนะครับมื้อนี้ก็สงสัยอาจสิ <laughs> กินสอง สองเวอร์ชันนะครับดิบกับสุกครับ ครับเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับจะเข้าสู่การปรุงนะครับ
อืม
การปรุงครับเขาก็ซอยเครื่องในนะครับบางๆครับ ผมไปเลือกกินหมดแล้วนะครับร้านไหนแซ่บที่สุด ในการลาบงัวนะครับผมไปชิมเบิ่งหมดแล้วไปเบิ่งวิธีการแล้วนะครับเสี่ยอ้วน มื้อนี้ที่จัดให้ท่านครับพะยวน ที่โผใหญ่นะครับ เจ้าของ ชื่อเสียงทรงพเนียดทั่วโลกนะครับให้กินเที่ยงกินสวยน้ำกันนะครับสำหรับเพื่อนๆศูนย์หกทั้งหลายนะครับที่ให้เกียรติติดตาม ช่องผอ.เผิ่งช่องของสาว ท่อบอนะครับ อ ของติดตามของพเนียดของพยีอ้วนนะครับมื้อนี้ไม่ยินข้าวเที่ยงน้ำกันนะครับเด้อเป็นแฟนนะครับ กินแบบ สบายสบายนะครับเอาครับเรียบร้อยแล้วนะครับผอ.เผิงก็สิ เอาลงมาเตรียมปรุงนะครับ เผิงสิบ่เห็ดคือหมูนะครับเด้อ พี่น้องบ้านเฮาส่วนมากจะ
เอาเบิ่ง
เครื่องปรุงผมผมจะเอาข้าวคั่วลงอันดับแรกนะครับ ข้าวคั่วเนี่ยนะครับถือว่าสำคัญนะครับร้านไหนที่แซ่บที่สุดผมไปหามากินมาหมดแล้ว
เป็น เป็นหยังคือเอาข้าวคั่วลงก่อน
ข้าวคั่วให้มันตีเข้ากับเนื้อครับเอาเข้ากับเนื้อ
อ๋อ
ให้หอมกลุ่นก่อนนะครับเบิ่งครับ
อืมสไตล์ไผสไตล์มัน
สไตล์ผอ.เผิ่งที่เป็นจังซี่นะครับ
อ
ส่วนมากขันืลาบแล้วแล้วนี่สิเลี้ยวหัดจานนะครับ
ม
พอมันแซ่บเขาต้องปรุงครับหอมแล้วครับนี่
บ่บ่แม่นบ่แม่นใส่ดู
ครับถือว่า หอมแล้วครับขนาดว่านี่อย่างนี้ครับหอมแล้วครับ
อื้อหือ
ยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงนะครับนี่
มันแม่นอีหลีอะ
ครับวิธีการต้องทำอย่างนี้ครับ ผมได้สูตรมาจากร้านของอำเภอโกสุมพิสัยนะครับของไอ อ่าแต่ว่าเดี๋ยวนี้เรา
ไปแล้ว
เสียเราไปแล้วนะครับ
อืมแล้วบ่ท่าเจ้าบ่
คนที่เต็มร้านครับแต่ว่าถาพ่อเพิงบ่ต้องแล้วครับเพราะว่าอีกหลายปีนะครับตายยากซุปนี่นี่หลายนะครับเทวดาบ่เอาไปไปกวนเขา
<laughs> เออ อ๋อมันหนีหลาย
<laughs> เขาครัวก็ใส่ประมาณนี้นะครับพี่น้องเขาครัวนี่นะครับ
อืม อ๋อต้องหมัก
เขาครัวนี่หอมนะครับนะ
เออหมักข้าวคั่วซะก่อน
เขาครัวนี่ตีเขาให้เข้ากันเลยครับเข้ากันจังค่อยใส่เครื่องปรุงนะครับนะ
อืม อืม
จังค่อยใส่เครื่องปรุงนะครับคันบ่แซ่บนี่ให้เอาเรื่องเลยนะครับไปโทรมาศูนย์หกห้าสี่ห้าเก้าห้าเก้าศูนย์หนึ่งเลยครับ
เออ
ให้มาถามเลยว่าเป็นหยังคือยังเฮ็ดบ่แซ่บแต่ตานี่ว่าซั่น
อืม
ให้ว่าเลยนะครับ
อัน
เรียบร้อยแล้วเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมอันพ่อเอาไปเฮ็ดไปเฮ็ดกินแล้วคันบ่แซ่บโทรมาว่าเลย
โทรมาว่าเลยครับคันบ่คันสูตรนี่เด้นี่เพราะว่านี่เฮ็ดเดี๋ยวนี้นี่
เออ
ว้ายบ่มันธรรมดาครับพี่พ่อแม่เอ้ย
อืม
ไปประชุมน้ำกันเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยว่าเพิ่นเอ้ยจัดการมาด้วย ดีแตะเงินมาให้
บ่บ่แม่นเขาญ้องให้เฮ็ดกับข้าวให้กินซิบ่
แล้วแต่สิย่องแต่ว่าเจ้าของเฮ็ดให้ก็หมดเจียงตับเลยเดี๋ยวส่วนมากเขาสิกินตับก่อน <laughs> ส่วนมันเงินไหนบ่ได้กินดอกเขาเมียนไปก่อนแล้ว
อืม
เอาครับมา อันนี้ซอยหอมก่อนครับ ถนัดอีไส้ครับบ่ฮู้ว่าจังไดบ่อยแม่ก็ได้บ่เอาอยู่ขัวเด้อให้เด้อกับอีไส้นะครับ เอาซอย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 ครับ ซอยไปตาม เดี๋ยวสิท่านเสียอ้วน พออ้วนนี่ครับ ได้ซิมนะครับ หอมลงไปนะครับเพื่อที่ดับข้าวนะครับพี่น้องนะครับหอมนี่นะครับนี่หอมต้นหอมนะครับ ขาดบ่ได้นะครับเป็นเครื่องเทศที่ดับกลิ่นนะครับเพราะเนื้อนี่ส่วนมากจะไม่กินครับเขาลงไป
อืม
นะครับ เติมความหอมอีกจักหน่อยหนึงนะครับด้วยใบมะกรูดนะครับหอมกลุ่นน่ากิน
อืมอันนี้อันนี้คืออันที่สองนี่ที่สามบัดนี้
ครับ ครับ ใบมะกรูดนะครับบ่ต้องใส่หลายครับใส่จักสามสี่ใบพอ ครับบ่ค่อยมีอดีตปานใดนะครับซอยบ่ค่อยเก่ง
ต้องเฮานี่อดีต
<laughs> ว่าอดีตอดีตขาย ขายยาสูบนะครับส่วนมากดีซอยจริง
โอ้ ขายยานี่ล่ะตะกี้
โอ้ครับครับครับ
บ้านเฮาปลูกใบใหญ่ๆไหมยาไหม
โอ้ใบยาครับผู้ใดเคยปลูกยายาจีนเนาะครับเนาะเดี๋ยวก่อน
เออใบยา ยาบ่แม่นยาจีนยาที่บ้านนอกเพิ่นสูบ
โอ้บ้านนอกปลูกเนาะครับ
เออใบใหญ่ๆอ่ะ
ก็ใส่เพื่อดับกลิ่นนะครับเพิ่มกลิ่นให้หอมชวนกินนะครับขออีกจักใบหนึ่งครับ
ยามมื้อเช้าก็ ยามมื้อเช้าก็มานั่งโอ้ย
ครับ
จวดๆๆแล้ว ยาให้ผู้เฒ่าสมัยนั้นเนาะ
ครับผมครับผู้ใดที่เคยใส่ยาครับอดีต โอ้โหละเอียดเลยครับละเอียดเลยครับท่าน ซอยไปนะครับให้ละเอียดเพื่อจะไปดับกลิ่นคาวนะครับ ต่างกินหอมอาหารจะชวนกินนะครับโดยเฉพาะเนื้อ ครับ ถ้าได้กินเนื้อแล้วโอ้ยแข็งแห้งพอยนะครับ
แข็งซื่อๆบ่ได้ติ
สังต่อพ่อนี่ ขอให้ได้ซอยจังน้อยเถอะว่าสันว่า
ทอดมันเนี่ยนะ
ครับ
ทอด ทอดเนื้อ
ครับจากนั้นนะครับ
อืม
สูตรมะนาวนี่บ่ท่านอยากวันไหนว่ามะนาวนะครับ
อืมอ่านั่นนั่น
มะนาวเอาใส่ที่หลังเนาะครับเนาะ ครับ
บ่ต้องใส่บักนาวก็ได้
บ่ต้องใส่บักนาวนะครับ
บักเวอร์บักเวอร์นะ
คุณแม่ครับ ขอให้สุกให้จังน้อยได้บ่ครับ
ได้เอาไปอุ่น
ขอขออุ่นให้จังน้อยหนึงครับเพราะว่าเพียนี่นึงเพราะว่าง่วงในกินหญ้านะครับ
อืม
กินหญ้านี่ก็ พยาธิที่มากับหญ้าครับมีครับ ง่วงกินหญ้านี่ก็มีพยาธินะครับพยาธิก็ส่วนมากเป็นพยาธิตัวตืดนะครับเราต้องเฮ็ดให้สะอาดก่อนตัวนั้นนะครับ โดยเฉพาะ อ่า เพียนี่เขาต้องเฮ็ดสุกนะครับแล้วสูตรของผอ.เผิ่งนะครับว่ากล้ากินดิบนะครับ ครับเบิ่งเอานะครับ
สวัสดีจ้า
ผู้ใดครับสวัสดีครับครับแม่เขียวบ่นี่
นวล
เมนวลเนาะเมนวลเนาะครับโอ้ครับครับครับสวัสดีครับมื้อนี้ผอ.เผิ่งมาเป็นพ่อครัวนะครับ กินเป็นต้องเฮ็ดเป็นนะครับฝากฝากให้กับแฟนๆนะครับทาง YouTube นะครับว่าถ้ามื้อใดเมียบ่อยู่บ่ได้กินข้าวนี่ก็โทษทีเถอะครับ กินเป็นต้องทำเป็นนะครับต้องคัดครับนะ หอมนะครับนี่ยังไม่ได้ใส่พริกนะครับ
ใส่ด้วย
ครับดูดิครับ หอมไหมครับ
นี่ครับ
นี่ครับเบิ่งเอาครับ
อืมหืม
เติมมันลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่เป็นมันที่เขาเอาออกมาไว้นะครับเนี่ย จวดเข้าไปนะครับ นี่คือมะพร้าวมันนะครับนี่เพื่อที่มันเกิด ครับ เอาใส่พริกไปสักหน่อยนะครับเพื่อ จะได้รสชาตินะครับพริกนี่ต้องเป็นพริกป่นพริกบ้านนะครับพริกต้องย่าให้เกิดพริกเกิดเชื้อรานะครับถ้าเกิดเชื้อรารสชาติจะขาดหายไป
อันนี้ย่างใหม่ๆเลยนี่
ไม่เอี่ยมนะครับเนาะไม่เอี่ยมหอมนะครับพริก พริกเนี่ยก็เป็นยาสมุนไพรตัวหนึ่งนะครับเกี่ยวกับหัวใจนะครับ พริกนี่นะครับ กินพริก กินพริกลงไปนะครับกันเผ็ดๆนี่เหงื่อที่แตกออกมาเลยครับเจ้าวัน ไฟวันเลย
อืม
เหงื่อจะแตกออกมาเลยนะครับ
บ่
ระบบทางเดินหายใจดิ
บ่ใส่บ่นี่บ่ใส่บ่นี่
วดไปเลยใส่ครับใส่เพื่อความหอมนะครับผมจะโรยนะครับจะโรย
อ๋อ
จะโรยด้านหน้าเพื่อหนากินนะครับผมจะหนากินนะครับ เอารอถ่าแป๊บเดียวนะครับรอถ่า เกลือก็ดีใส่เล็กเล็กน้อยนะครับเล็กน้อยนะครับ เกลือนิดหน่อยนะครับเกลือนิดหน่อย จะบ่ใส่ร่วมกันนะครับสูตรของพ่อเอิงบ่ใส่ร่วมกันข้าวคั่วในมาอันดับที่หนึ่ง นะครับ ปรุงข้าวคั่วเรียบร้อยกับเนื้อแล้วจังค่อยใส่เครื่องเทศชนิดอื่นนะครับเด้อแฟนๆนะครับ
ก็เป็นตาแซ่บ
อันนี้สุกแล้ว
ครับคันบ่แซ่บให้เอาเรื่องนะครับพ่อเพิ่งเลยไม่นวลเลย
แซ่บ
สุกแล้วนะครับ สุกแล้วเราลงใส่เลยครับลงใส่เลยลงใส่เลยนะครับ
เอาเนื้อลงไปลวดเลย
ครับ ครับครับครับ แล้วก็ ที่สำคัญครับ สักหน่อยนะครับ ดีนะครับน้ำดีน้ำย่อยยันดีนะครับพี่น้องเด้อน้ำดีมีหน้าที่ย่อยไขมันนะครับจะบอกให้เด้อผู้ใดเคยกินเนี่ยกันกินเนี่ยแล้วเอาดีนี่ดีเขาก็ย่อยไขมันคือกันนะครับน้ำดีนะครับ <laughs> ของสัตว์เลี้ยงลูกเลยนม น้ำดีมีหน้าที่ในย่อยไขมันนะครับ <laughs> อันกินไขมันเราก็ไปถึงย่อยด้วยน้ำดีนะครับลืมตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวว่า
อืม
ลืมตัวหนึ่ง จริงๆแล้วผมก็อยากจะให้มัน กว้างนะครับมันจะได้คนให้
อ้าวลืมอะไร
เออ ลืมผงผงอร่อยครับ
นั่นไงอยู่ข้างๆไง
เออลืมลืมก็อยากไม่อยากจะให้เออเอาใส่สักหน่อยนะครับนะเพื่อเป็นกระใส
อืม
เพื่อเป็นกระใสนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนะโอ้
เอามาและบ่ของ
ไม่อย่างนั้น
อยู่ไสเนี่ยปะเนี่ย
อันนั้นเอามาสิบตัวยังอยู่หาตัวเดียวยังเสียมา
อยู่ไสสิบตัว
เอาครับ
แต่ว่าอยู่ใส่เนี่ยแหละ
โอ้โหคนเข้าไปนะครับคนให้มันเข้ากันนะครับ
แต่เมื่อนั้นก็หาหมื่นบ้านกันตากไปมาหมดแล้ว
คนให้เข้ากันนะครับคนให้เข้ากัน
ยังบอกแม่บ่สั้น
เดี๋ยววันครับ ไปวันครับให้ชิมให้หน่อยครับชิมให้หน่อยครับ ชิมให้หน่อยครับ
เสร็จเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
อื
เลือดจะใส่ทีหลังนะครับ
ม
เสือมันต้องกินเนื้อ
อืม
อืม
อืมเอ้าอร่อยจริงๆว่ะ
อืม กินแล้วมันแข็งแรงอร่อยจริงไหม
อืม
เดี๋ยวผมก็จะแยกเป็นสองส่วนนะครับ สำหรับท่านหญิงที่ไม่ชอบ ความบู
อืมเขาไม่กินกับเราอยู่แล้ว เขาไม่กินเขาไม่กินเนื้อ
อ่าเฮ้ยไม่กินเนื้อเราก็จะแบ่งให้กับ อ่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบบูนะครับสายบูเราก็จะใส่
พอ พอ
ใส่นี้ลงไปนะครับ
อืมเอามาเอานั้นมา
เลือดที่ จะใส่ทีหลังนะครับเลือดจะใส่ทีหลังอันนั้นไปคั่วนะครับในสายบูนะครับ
จะไปคั่ว
คนที่ชอบกิน
เอาเลยนี่ไปคั่วนะ
นะครับ
แป๊บเดียว
คนอีสานมาที่กินแท็กซี่นะครับบางบางคนดอกว่านะครับจังบอกพอเผิงเฮ็ดแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับ
เจ้าสูตรนี้ละแซ่บ
พี่น้อง สูตรนี้นะครับ กินแล้ว ถ้าไม่อร่อยให้โทรมานะครับ
อืมเอาใส่นี่เบิ้งบัดนี้
ครับเดี๋ยวใส่เบิ้งครับมันจะสวยงามมากนะครับเดี๋ยวผมก็จะโรยด้วย จะโรยด้วยผักหอมผักชีหอมนะครับสักหน่อย นะครับความสวยงามของการแต่งอาหารเนี่ยมันมีความสำคัญพอสมควรนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับไปดูจุยกีอะไรมันก็บ่เป็นแสบครับ ต้องเติมสักหน่อยนะครับแต่งให้สวย อ่าเพื่อเรียกน้ำย่อยนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่จะชอบดื่มก็สักนิดหนึ่งก็ดีนะครับ
อืม
ก็จะได้เจริญอาหารแต่ว่าพอเผิงบ่กินเหล้านะครับบ่สูบยานะครับ บ่กินเหล้าบ่สูบยาครับ
คือกันกับพ่อใหญ่อ้วนอยู่นำกันได้
ไฟอ้วนก็บ่กินเหล้าบ่สูบยาคันกินลงไปแล้วเป็นแนวใหม่เลย
อืม
อืม ไปจำทิศก็บ่ออกคนแล้วครับคันกินลงไปแล้วนะครับ
เป็นงูเป็นเหี่ยวไปละ
เออเป็นงูเป็นเหี่ยวไปนะครับพิษคู่ <laughs> ฝากกับแฟนๆไว้นะครับทั้ง YouTube ผอ.เผิ่งนะครับ นี่ก็สิโรยหนาจังน้อยหนึง
คันพ่อใหญ่อ้วนกับพ่อเพิ่งไปไสบ่ต้องเอาเหล้าต้อนรับ
บ่ต้องเราต้อนรับเด้อครับเด้อ
อืม
เอาน้ำเปล่านะครับน้ำอื่นๆก็บ่ต้องครับเขาก็สิใส่จังน้อยนะครับเพราะอาจะนะครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ ครับเสร็จแล้ว ครับสำหรับอาหารจานข้าวเที่ยงมื้อนี้นะครับผอ.เผิ่งเฮ็ดเสร็จสับเรียบร้อยแล้วครับนี่คือลาบสไตล์ของผอ.เผิ่งนะครับลาบงัวนะครับมากินกับพ่อใหญ่อ้วน ครับโอ้ยเอาใส่จังน้อยมันกันนะ ครับ อ่าเอาจากคำกันด้วยยังเห็นล่ากันเนาะครับเนาะก็ยังไงกันได้โอ้ยอย่าบ่ต้องน้ำลายไหลเด้อครับเด้อ <laughs> เอาครับ อ่าเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs>